สวัสดีครับตินะครับ ผมจะมาเล่าเรื่องย่อภาพยนตร์ Anime แนว dark fantasy ที่มีชื่อว่าโยชูโตชิ ซึ่งแปลว่าเมืองแห่งสัตว์ประหลาด มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Wicked City ซึ่งแปลว่าเมืองที่ชั่วร้าย ให้ผู้ชมฟังกันในช่องของหลานนะครับ โดยเรื่องนี้ดัดแปลงมาจาก light novel หรือนิยายที่แต่งด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย ในชื่อเดียวกันของฮิเดยุกิ คิคุจิ ปี หนึ่งเก้าแปดห้า ซึ่งเป็นคนเดียวกับที่แต่งเรื่อง Vampire Hunter D หลังจากนั้น สอง ปี มันได้ถูกนำมาสร้างเป็น OVA หรือ Anime ที่ทำขึ้นเพื่อขายเป็นแผ่นเท่านั้น กำกับโดยโยชิอากิคาวาจิริ ซึ่งเขาคนนี้ยังได้กำกับเรื่อง Vampire Hunter D ภาค Bloodlust อีกด้วย โดยตอนแรกเรื่องนี้มีความยาวเพียง สามสิบห้า นาที ทำออกมาในรูปแบบฟิล์มนัว หรือหนังที่ใช้แสงและสีมืดทึบเป็นหลัก เพื่อแสดงให้เห็นถึงด้านมืดในจิตใจมนุษย์ แต่พอนำไปฉายให้โปรดิวเซอร์ชม ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาก จนมีการอนุมัติให้สร้างนาน แปดสิบสอง นาที ส่วนคำวิจารณ์ของผู้ชมมีทั้งชอบและเกลียด เพราะมันมีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ ซึ่งผมขอตัดฉากเหล่านั้นออก ให้เหลือแต่ประเด็นที่น่าสนใจนะครับ มันได้รับคะแนนในเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดเจ็ด เต็ม สิบ และในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง บริษัทภาพยนตร์ในฮ่องกง ได้นำเรื่องนี้ไปดัดแปลงเป็นหนัง live action ในชื่อเดียวกัน มีชื่อภาษาไทยว่า เมืองหน้าขน ใครจะทำให้มันเกลี้ยง นำแสดงโดย หลี่หมิง หลี่เจียซิน และหลี่ยั่วถง ทำรายได้ไปประมาณ สิบเอ็ด ล้านเหรียญฮ่องกง และได้รับคำชมจากนักวิจารณ์ไทยในสมัยนั้นว่า มันทำ special effect ออกมาได้ดีมาก แต่ถ้าเด็กสมัยนี้ได้ดู คงส่ายหัวกันเป็นแถว ถ้าพร้อมแล้วไปชมฉบับ Anime กันเลยครับ ในเมืองที่รายล้อมไปด้วยเหล็กและคอนกรีต มันถูกครอบงำด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง โดยคน ส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจ
We live in an era where cities are armed with steel and concrete.
สิ่งลึกลับซึ่งไม่อาจอธิบายได้ด้วยเหตุผลธรรมดา เนื่องจาก แต่ละ คนเอาแต่แสวงหาความสุขใส่
And in that world, there are things that run.
ตัว และในร้านเหล้าแห่งหนึ่ง มีบาร์เทนเดอร์ชื่อเคน เสียเงินพนัน หนึ่งหมื่น เยน
No time arrived
ให้กับลูกค้าที่ชื่อทากิ ผู้สามารถกล่อมหญิงหวงเนื้อห่วงตัวอย่างคานาโกะ ชวนเขาไปนอนด้วยกันได้ ซึ่งขณะนั้นเธอกำลังทาลิปสติกอยู่ในห้องน้ำ จากนั้นเธอก็เดินออกไป โดยทิ้งร่างของผู้หญิงอีกคนไว้บนพื้น เมื่อเธอปรากฏตัว เคนก็ร้องทักว่า
Ten thousand
ออกมาแล้ว หนึ่งหมื่น เยน เธอจึงถามว่าคืออะไร ซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่ตอบ และเปลี่ยนเรื่องไปคุยกับทากิแทน จากนั้นพวกผู้ชายก็ล่ำลากัน ระหว่างนั่ง แท็กซี่ มากับเธอ
Girl I've been trying so
ทากิก็แอบดีใจ เนื่องจากเขาไปที่ร้านเหล้าแห่งนั้นตลอด สาม เดือน เพื่อจีบเธอ
I admit I'm shy.
และไม่น่าเชื่อว่าวันนี้เธอจะชวนเขาไปที่บ้าน เมื่อมาถึงที่พักของเธอ พวกเขาก็ขึ้นลิฟต์ พอสบโอกาส เธอเลยเชื้อเชิญเขาให้จูบเธอ เมื่อได้เข้าห้องของเธอ เขาก็ต้องตกใจที่เห็นเธอถอดเสื้อผ้ารอแล้ว จากนั้นเธอก็เป็นฝ่ายรุกไล่เขา จนเขานึกในใจว่าเธอเปลี่ยนไป ไม่เหมือนผู้หญิงเรียบร้อยที่เขาเจอในร้านเหล้าเลย แต่เขาไม่สน แล้วทำการบ้านบนเตียงกับเธอจนเสร็จ แต่แล้วมือของเธอก็ค่อยๆเปลี่ยนรูปร่าง จนเขารู้สึกตัว เธอจึงกอดรัดเขาต่อด้วยร่างกายที่ไม่ใช่มนุษย์ทำให้เขาพยายามดิ้น เธอจึงพูดว่าแค่อยากซ้ำเขาเท่านั้น แล้วดีดเขาจนกระเด็น เขาเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับคานาโกะ มันตอบว่าเธอยังไม่ตาย มันแค่ทำให้เธอสลบในห้องน้ำของร้านเหล้าเท่านั้น แล้วออกไปทางหน้าต่าง บินลงตึกเหมือนแมงมุม ต่อหน้าต่อตาเขา ส่วนเขาทำหน้าเซ็ง พลางนึกในใจว่าเหลือเวลาอีกไม่มาก ก่อนทำสัญญาสันติภาพแล้ว วันรุ่งขึ้น ทากิก็ไปทำงานในบริษัทขายอุปกรณ์ไฟฟ้า ย่านชิบูยะ จากนั้นเขาก็โดนหัวหน้าเรียกตัวไปพบ เพื่อถามถึงเรื่องเมื่อคืน เขาจึงบอกว่าพวกหัวรุนแรงคงไม่เห็นด้วยกับสัญญาสันติภาพ หัวหน้าเลยเล่าว่าเขาแจ้งทางสำนักวาติกันแล้ว แล้วเตือนให้ทากิระวังจุดอ่อนเรื่องผู้หญิงด้วย ส่วนพิธีลงนามสัญญาสันติภาพจะจัดขึ้นพรุ่งนี้ที่โตเกียว ซึ่งมีพวกต่างโลกบางส่วน พยายามจะขัดขวาง แต่ถ้าการลงนามสำเร็จ โลกจะสงบสุขไปอีก ห้าร้อย ปี ดังนั้นเลยขอให้ทากิไปคุ้มกันตัวแทนผู้ลงนาม ซึ่งจะมาถึงสนามบินนาริตะในคืนนี้ด้วย ทากิผู้สังกัดหน่วยแบล็กการ์ดจึงถามชื่อของผู้ลงนาม หัวหน้าจึงตอบว่ายูเซเป้มายัต แต่ในขณะที่ทากิกำลังจะออกไป หัวหน้าก็แจ้งว่าเขาส่งอีกคนไปช่วยทากิในงานนี้ด้วย และเธอรอเขาอยู่ที่สนามบิน ซึ่งเธอเป็นแบล็กการ์ดจากต่างโลก ทำให้เขาตกใจ แต่ก็ทำหน้าที่ต่อ ระหว่างเดินทางเขาเล่าว่า โลกใบนี้มีมนุษย์อาศัยอยู่ แต่อีกโลกเป็นของพวกปีศาจ ซึ่งทั้งสองโลกแสวงหาการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แต่แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคน เลยเกิดการต่อสู้กันหลายครั้ง โดยก่อนหน้านั้นจะมีการพักรบทุก สองร้อย ปี จนกระทั่งหัวหน้าของทั้งสองฝ่ายกำลังจะทำสัญญาสันติภาพร่วมกัน เมื่อมาถึงสนามบิน ซึ่งทากิกำลังเดินเข้าไป อยู่ๆชายแปลกหน้าสองคนก็โผล่ออกมา เขาจึงพูดว่าเราคงคุยกันอย่างเป็นมิตรไม่ได้สินะ การต่อสู้จึงเริ่มขึ้น ตอนแรกพวกมันรุมทากิด้วยวิธีต่อสู้แบบมนุษย์ แต่สู้กันได้สักพัก พวกมันก็เริ่มเผยร่างปีศาจให้เห็น เขาจึงชักปืนออกมาสู้ ซึ่งทำไว้ใช้กับพวกมันโดยเฉพาะ พอมันแปลงร่างเป็นปีศาจโจมตีเขา เขาเลยยิงใส่ทันที จนมันแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ทันใดนั้น อีกตนก็รัดร่างกายของเขาจากด้านหลัง ทำให้ตัวแรกได้โอกาสเผด็จศึกเขา แต่ในขณะที่เขากำลังจะเสียท่า เสียงของผู้หญิงคนหนึ่งก็ดังว่า พวกมันไม่เหมาะกับโลกนี้หรอก พร้อมเล่นงานมัน จนทากิหลุดออกมาได้ อีกตนจึงแปลงร่างสู้ แต่ก็โดนเธอฆ่าเช่นกัน จากนั้นเธอก็แสดงตัวให้เขาเห็น พลางกล่าวว่าฝีมือของเขาช่างธรรมดานัก เขาจึงบอกว่าเธอพูดตรงดี และขอให้เธอแนะนำตัว เธอเลยบอกว่าเธอชื่อมากิเอะ ทำงานเป็นนางแบบในโลกนี้ เขาจึงชมว่าเหมาะแล้ว เพราะเธอสวยมาก เธอขอบคุณเขา และบอกให้รีบไปคุ้มกันผู้ลงนามเถอะ เมื่อเข้ามาในสนามบิน เขาก็เล่าให้เธอฟังว่ายูเซเป้มายัตเป็นทูตปีศาจเก่าแก่ ที่มีความเป็นกลาง เขาเคยอยู่เมืองปอมเปอี ประเทศอิตาเลีย และบนภูเขาอโปโลเนีย ประเทศกรีซ ซึ่งเขาเคยลงนามสัญญาครั้งล่าสุดในปี หนึ่งเก้าแป ปดห้าหนึ่ง จากนั้นทากิก็ถามว่าทำไมพวกเขาถึงเลือกเธอมาทำงานนี้ เธอถามกลับว่าเขาคงไม่เชื่อมือของผู้หญิงต่างโลกสินะ เธอจึงพูดว่าเธอก็ไม่อยากทำงานกับเขา แต่มันเป็นคำสั่งของหัวหน้าเธอ ทันใดนั้น เครื่องบินที่มาถึงก็ระเบิดขึ้นมา เขาจึงพูดว่าแค่ฆ่าคนเดียวต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ แต่แล้วยูเซเป้มายาดก็ปรากฏตัวใกล้ๆ แล้วบอกว่าโชคดีที่เขารู้ทัน เลยย้ายเที่ยวบินหนี จากนั้นก็เข้ามาทำตัวชีกอใส่มากิเอะ และแตะอ่างเธอ เลยโดนเธอตบสั่งสอน ทำให้ลุงพูดว่าที่ลุงทำไปคือการทักทายแบบชาวโลกนะ ระหว่างนั่งรถมาด้วยกัน ลุงก็แตะอ่างเธอต่อ ในขณะที่ทากิเตือนให้ลุงระวังตัว จนกว่าจะลงนามเสร็จในวันพรุ่งนี้ แล้วขอให้ลุงเชื่อฟังพวกเขา ส่วนลุงพูดว่ามากิเอะสวยมาก ไม่รู้ว่าร่างที่แท้จริงจะเป็นแบบไหน เพราะพวกปีศาจจะคืนร่าง หลังพลังชีวิตโดนดูดออกไป แต่มนุษย์บางคนกลับอยากมีอะไรกับปีศาจ ซึ่งทากิอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น ทำให้ทากิไม่พอใจ และขอให้ลุงหุบปาก ส่วนลุงเปรยว่าอยากจะลองมีอะไรกับมนุษย์ดูสักครั้ง เมื่อมาถึงที่พัก ทากิอธิบายว่าโรงแรมแห่งนี้มีเขตพลังป้องกันโลกปีศาจ ซึ่งลุงจะปลอดภัยที่นี่ แต่ลุงบอกว่าอยากไปอาบอบนวดมากกว่า พอเข้ามาข้างใน เจ้าของโรงแรมก็กล่าวต้อนรับ และบรรยายสรรพคุณของโรงแรมให้ฟัง แต่ลุงไม่สนและเดินขึ้นไป ทากิจึงเข้ามาให้กำลังใจ แล้วถามว่ามีข่าวอะไรบ้าง เขาจึงเล่าว่ากลุ่มก่อการร้ายของอีกโลกต้องการทำลายที่นี่ เขาเลยเพิ่มระดับเขตอาคมขึ้นสามเท่า หลังจากนั้นทากิเข้าไปถามมากิเอะว่าลุงเป็นไงบ้าง เธอตอบว่าลุงขอให้เธอพาไปเที่ยวกลางคืน พอเขาเข้ามาก็เห็นลุงอ่านหนังสือเพลย์บอยอยู่ ส่วนลุงขอให้เขาพาไปอาบอบนวด แต่เขาปฏิเสธ และห้ามไม่ให้ลุงออกจากห้องนี้ ลุงเลยปาหนังสือใส่ จากนั้นเขาบอกว่าพวกเขาจะนอนในห้องนี้ด้วย แต่ลุงไม่ยอม บอกว่าไม่อยากนอนห้องเดียวกันกับผู้ชาย แต่ถ้าให้มากิเอะอยู่กับลุง ลุงจะไม่ไปไหน มากิเอะเลยตามใจ ส่วนทากิพูดว่าถ้าลุงลวนลามเธอ มัดลุงไว้กับเตียงได้เลย ทำให้ลุงโวยวายอย่างหัวเสีย จากนั้นทากิก็ลงมานั่งเล่นหมากรุกกับเจ้าของโรงแรม ซึ่งเล่าว่ายูเซเป้เคยมาที่ญี่ปุ่นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน และเขาสังหรณ์ใจว่าลุงจะเป็นแค่นกต่อ ทากิจึงเสริมว่าพวกเขาคงอยากให้ศัตรูหันมามองที่เราแทน ส่วนเจ้าของโรงแรมถามเขาว่าผู้หญิงที่มาด้วยเป็นแฟนหรอ เขาตอบปฏิเสธ แล้วเปลี่ยนเรื่องคุยว่าเขาไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงกับงานนี้ เจ้าของโรงแรมจึงบอกว่าเพราะเขายังไม่มีสิ่งสำคัญให้ปกป้องไง และเขาควรมีครอบครัวได้แล้ว หลังจากที่เล่นหมากรุกกันอยู่นาน เจ้าของโรงแรมก็รู้สึกถึงสิ่งผิดปกติได้ ทันใดนั้น ทากิจึงพูดว่าพวกมันทำลายเขตอาคมได้แล้ว เช่นเดียวกับสิ่งรอบตัวที่เริ่มพังทลายลง ทากิเลยชักปืนออกมา สักพักมันก็โผล่ขึ้นมาจากพื้น ทากิจึงยิงปืนใส่ พอมันหลบได้ เจ้าของโรงแรมเลยใช้โซ่โจมตีต่อ ซึ่งตอนแรกดูเหมือนจะโดนมัน แต่มันกลับงับอาวุธของเขาไว้ได้ แล้วปล่อยพลังคลื่นเสียงสวนกลับมา จนแขนของเขาขาด ส่วนทากิโดนผลักจนกระเด็นติดกำแพงแล้วสลบทันทีมันจึงกระโดดขึ้นบันไดไป เมื่อมากิเอะสัมผัสได้ จึงบอกให้ลุงหนี
I think it would be better for you to remain.
พอมันพังประตูเข้ามาและหลบการโจมตีของเธอเสร็จ ก็บอกเธอว่ามันคือจินแฟนเก่าของเธอเองแต่เธอไม่สนและโจมตีใส่มันต่อจนโดนมันจับเอาไว้มันจึงถามว่าทำไมเธอถึงทรยศซึ่งเธอไม่ยอมตอบมันเลยโยนเธอลงบนเตียงเธอจึงพยายามสวนแต่มันก็หยุดเธอได้เธอเลยพูดว่าทำแบบนี้จะได้แต่ตัวเธอเท่านั้นไม่ได้ใจเธอหรอกซึ่งมันไม่สนและก้มลงไปจูบเธอด้านทากิก็ตื่นขึ้นพอดีเจ้าของโรงแรมจึงบอกให้เขารีบตามไปในขณะที่มากิเอะใช้เส้นผมมัดมันไว้ได้ทำให้ทากิยิงปืนใส่มันได้อย่างง่ายดายมันจึงสิ้นใจตายอยู่ในห้องเขาจึงถามว่าลุงอยู่ที่ไหนเธอตอบว่าซ่อนอยู่ในห้องน้ำแต่พอทากิเข้ามาก็ไม่เจอลุงและเห็นหน้าต่างห้องน้ำเปิดอยู่พวกเขาเลยตามหาลุงในสถานที่ซึ่งอยู่ในหนังสือที่ลุงอ่านซึ่งลุงกำลังให้สาวคนหนึ่งอาบน้ำให้แต่แล้วเธอก็เผยตัวว่าเป็นพวกกลุ่มหัวรุนแรงและใช้พลังจับลุงไว้อย่างไรเสียพวกทากิก็ตามมาทันมันจึงขู่ว่าถ้าฆ่ามันลุงจะตายไปด้วยมากิเอะเลยใช้พลังขู่มันกลับแล้วบอกให้ทากิช่วยลุงออกมาจนสำเร็จจากนั้นเธอก็จัดการปีศาจสาวในขณะที่ทากิบอกว่าลุงถูกสูบพลังชีวิตจนเกือบจะหมดแล้วต้องพาไปรักษาที่สถานพยาบาลวิญญาณพอพวกเขาขึ้นรถมากิเอะ จึงใช้พลังยื้อ
Even with full power, I don't seem to get.
ชีวิตลุงไว้แต่แล้วความมืดก็เริ่มแผ่ขยายมาจากข้างหลังเธอเลย บอกว่า
Someone is disrupting the time continuity and they're trapping us inside.
พวกมันกำลังบีบให้ เข้า สู่เขตแดนปีศาจ จากนั้นไอพลังสีแดงก็โผล่ออกมาและปกคลุมรอบรถ
Has completely surrounded.
มากิเอะเลยบอกให้เขาหยุดรถและคุ้มกันลุง ด้วย
Quick, stop the car.
ส่วนเธอจะออกไป ทำลายเขตแดน
I'm going to try to break this.
เอง
I said before I.
แม้จะต้องเสี่ยงชีวิตก็ตามทันใดนั้นอาการของลุงก็กำเริบจนดิ้นออกมาข้างนอกและคายบางอย่างออกมาจากปากทากิเลยเดาว่ามันคงเป็นร่างจริงของปีศาจสาวตนนั้นส่วนมันพุ่งเข้าหามากิเอะและฝ่าการป้องกันจนเข้าไปในร่างกายของเธอได้เธอจึงทรุดลงกับพื้นพร้อมกับร่างกายที่เกิดการเปลี่ยนแปลงจนทากิทำหน้าตกใจแม้เขาคิดจะช่วยแต่เธอบอกให้เขาหนีและปกป้องลุงซะพลางใช้พลังเฮือกสุดท้ายทำให้ฝนตกลงมาเพื่อหวังใช้สายฟ้าผ่ามันพร้อมย้ำให้เขาพาลุงหนีเขาจึงทำตามพอขึ้นรถได้เขาก็หันไปมองเธออีกครั้ง แล้วขับรถออกมา ทากิจึงตะโกนร้องอย่างเจ็บปวดใจ แม้เขาจะหลุดจากเขตแดนปีศาจได้เขาก็รู้สึกเศร้าหมองที่เธอต้องเสียสละเมื่อมาถึงสถานพยาบาลวิญญาณลุงก็ได้รับการรักษาอยู่ในแคปซูลทากิจึงถามผู้ดูแลว่าที่นี่ปลอดภัยไหมเขาตอบว่าในนี้มีเขตอาคมแรงกว่าที่อื่น ยี่สิบ เท่าและพวกเขามีประสบการณ์สู้กับพวกมันมากว่า ห้าพัน ปีทันใดนั้นคนของเขาก็แจ้งว่าเขตแดนปีศาจรัศมี ห้า กิโลเมตรโผล่มาล้อมรอบที่นี่แล้วผู้ดูแลจึงสั่งให้เพิ่มระดับอาคมขึ้นอีกและส่งคนไปขอความช่วยเหลือจากส่วนกลางด้วยในขณะที่ด้านนอกเสียงของปีศาจก็เรียกหาทากิพอเขาออกมามันจึงอวดภาพบาดตาให้เขาดูนั่นคือภาพของมากิเอะที่กำลังโดนทรมานซึ่งเขาได้แต่จ้องมองด้วยความสลดหดหู่ มันเลยถามเขาว่าจะปล่อยให้เธอโดนทำแบบนี้ต่อหรอ เขาจึงถามว่าที่ไหน แต่ลุงตะโกนห้ามเขาว่าอย่าหลงกล เพราะถ้าเขาไป ใครจะคุ้มครองลุง และมากิเอะสำคัญกับเขา จนเขายอมทิ้งหน้าที่เลยหรอ ทั้งที่เธอไม่ใช่คนเหมือนกับเขา เขาเลยเถียงว่าเธอสละชีวิตเพื่อช่วยลุงนะ แต่ลุงพูดว่านั่นเป็นหน้าที่ของเธอ เพราะชีวิตลุงมีความสำคัญกว่าเยอะ และเธออาจกำลังสนุกอยู่กับเพื่อนปีศาจของเธอก็ได้ ทำให้เขาไม่พอใจ เลยพูดกับปีศาจว่าเขาจะไปช่วยเธอ มันจึงบอกทางให้เขา เมื่อลุงเห็นดังนั้นก็ตะบะแตก แล้วด่าไล่หลังเขา ระหว่างที่เขาขับรถออกไป เมื่อมาถึงตึกร้างแห่งหนึ่ง เขาก็เข้ามาด้านใน และได้พบกับมากิเอะกำลังโดนทรมานอยู่ มิสเตอร์แชโดว์หัวหน้าปีศาจจึงออกมาพูดว่ามันจะฆ่าเขาซะ ส่วนเขาบอกให้มันปล่อยเธอไป มันเลยถามกลับว่าเขารักเธอหรอ ทั้งที่เธอโดนทำขนาดนี้ พอเขาไม่ตอบ มันเลยให้ปีศาจสาวชุดแดง ใช้พลังยั่วยวนเขา ซึ่งตอนแรกเขาต้องมนต์สะกดของมันจนเกือบจะเสียท่า แต่แล้วเขาก็เรียกสติได้ หยิบปืนยิงใส่มันจนตาย ปีศาจเงาจึงสั่งให้ลูกน้องที่เหลือรุมเขา เขาเลยกำจัดมันไปหลายตัว แล้วเข้าไปช่วยมากิเอะ เธอเลยส่งยิ้มให้เขา เมื่อไม่ได้ดังใจ ปีศาจเงาจึงออกโรงเอง ส่วนเขารีบบรรจุกระสุนใหม่ทันที ในขณะที่มันใช้พลังเปลี่ยนร่าง จนมีเกราะดินมาหุ้มไว้ เมื่อเขายิงมัน มันเลยไม่สะทกสะท้าน ส่วนเขากลับโดนพวกมันจับไว้จากด้านหลัง และโดนมันใช้หนามแทง ในขณะที่มันกำลังจะปิดเกม กระแสไฟฟ้าก็ปรากฏขึ้นทั่วตึก ทำลายกุญแจมือของมากิเอะ ในจังหวะเดียวกับที่ทากิดิ้นจนหลุด ปีศาจเงาจึงอ้าปากร้องด้วยความโมโห และกระโดดจู่โจมเขาทันที ทำให้เขายิงสวนเข้าไปในปากของมันได้ ตัวของมันเลยระเบิดส่วนหนึ่ง จนหัวตกลงมาบนพื้น พอเห็นสภาพของมัน เขาจึงเดินไปหามากิเอะเพื่อเอาเสื้อนอกคลุมร่างให้เธอ เธอเลยพยักหน้าขอบคุณ และรักษาแผลให้เขา พลางพูดว่าเธอมีความสุขมาก เพราะเธอไม่คิดว่าเขาจะมาช่วย จนถึงขั้นยอมทิ้งหน้าที่ ฉะนั้นพวกเขาคงถูกไล่ออก แต่ทากิห่วงเรื่องที่ทำไม พวกมันต้องสนว่าเขารักเธอหรือเปล่าด้วย เขาเลยถามเธอว่าปีศาจที่โรงแรมเคยเป็นแฟนเธอใช่ไหม เธอตอบว่าใช่ แต่เลิกกัน หลังจากที่มันกลายเป็นผู้ก่อการร้าย เขาจึงถามต่อว่าทำไมถึงมาทำงานนี้ เธอตอบว่าอยากให้โลกทั้งสองเกิดสันติสุขร่วมกัน ซึ่งในขณะนั้นหัวของปีศาจเงาก็กำลังงอกร่างใหม่ออกมา จากนั้นเขาก็พาเธอไปตบเสื้อผ้าในร้าน เธอจึงใส่ชุดสวยมาอวดเขา ทำให้เขาจ้องเธอตาค้าง และชมว่าสมแล้วที่เป็นนางแบบ เธอเลยรู้สึกดี แล้วนั่งรถไปกับเขา เมื่อได้เจอหน้าลุงอีกครั้ง ลุงก็ประชดว่าพวกเขาดูเหมือนเป็นผัวเมียกันเลยนะ ในขณะที่หัวหน้าดาบทั้งสองยกใหญ่ ที่กล้าทิ้งงานกลางคัน และประกาศขับทั้งคู่ออกจากกลุ่มแบล็กการ์ด ลุงเลยได้ทีโบกมือไล่ ส่วนหัวหน้ากล่าวทิ้งท้ายกับทากิว่า เขาไม่น่าทิ้งอนาคตเพื่อผู้หญิงคนเดียวเลย แต่เขาไม่พูดอะไร แล้วเดินออกมา ฝ่ายปีศาจเงาก็ฟื้นสภาพมากขึ้น พอคาโนโกะมาเห็นเข้าจึงพูดว่านางน่าจะฆ่าทากิตั้งแต่ตอนนั้น และพูดว่าผลวิเคราะห์ของเหลวจากทากิเป็นอย่างที่พวกมันกังวลไว้ ปีศาจเงาเลยสั่งให้นางไปจัดการเขาซะ อีกด้าน ระหว่างที่พวกเขานั่งรถไปด้วยกัน ทากิก็บอกมากิเอะว่าอย่าโทษตัวเองเลย เขาทำไปเพราะอยากทำ เธอเลยรู้สึกฟินมาก และแอบชำเลืองมองเขา ส่วนเขามองไปข้างหน้าด้วยรอยยิ้ม แต่ความฟินของเธอก็ถูกขัด ด้วยเสียงตาแก่ที่ดังขึ้นมาว่า หวานกันเหลือเกินนะ เขาจึงถามลุงว่าตามมาทำไม ลุงตอบว่าที่นั่นไม่มีนางพยาบาลเลย มีแต่ผู้ชาย จนลุงเกือบจะเฉาตาย และขอให้เขาพาไปดูคาบาเร่ ซึ่งแน่นอนว่าเขาปฏิเสธอย่างหัวเสีย จนลืมบังคับรถ จากนั้นก็เตือนลุงว่าลุงมีหน้าที่สำคัญรออยู่ เลยคิดจะพาลุงกลับโรงแรม แต่พอรถเข้ามาในอุโมงค์ มาเกะก็เตือนทากิทันที สักพักใยแมงมุมมากมายก็ขวางหน้ารถไว้ ทำให้เขามองไม่เห็นทาง จนรถเสียหลักและเกิดอุบัติเหตุขึ้น แต่พวกเขาก็รอดมาได้ ท่ามกลางใยแมงมุมที่ปกคลุมไปทั่ว ตามด้วยคานาโกะ ซึ่งไต่ใยเข้ามาใกล้ เพื่อหวังจะปิดบัญชี แต่โดนทากิถีบจนกระเด็น นางจึงปล่อยใยใส่เขาจนขยับไม่ได้ และกำลังจะฆ่าเขา แต่มากิเอะเอาตัวบังไว้แทน คาโนโกะจึงพูดว่าเธอโง่ที่ไปหลงรักมนุษย์ แล้วใช้แขนฟันร่างของทากิอย่างสนุกสนาน แต่ก่อนที่เขาจะสิ้นใจตาย สายฟ้าปริศนาก็ผ่าลงมาที่นาง จนนางร่วงลงไปกองกับพื้น แล้วหมดลมหายใจไป ในขณะที่ทั้งคู่สลบพร้อมกัน ผ่านไปได้สักระยะ ทั้งคู่ก็ตื่นขึ้นมา พอเห็นว่าแต่ละฝั่งปลอดภัย และบรรยากาศเป็นใจให้ ทั้งสองเลยซ้ำกันอย่างดูดดื่ม หลังจากทำการบ้านเสร็จแล้ว เขาก็ถามว่านี่เป็นความฝันหรอ ส่วนเธอร้องไห้และพูดว่า มันเป็นฝันที่เธอไม่อยากตื่นเลย ทำให้เขาตกใจที่เห็นน้ำตาของเธอ เพราะพวกปีศาจไม่มีน้ำตา เขาจึงจูบที่ดวงตาของเธอ ส่วนเธอพูดว่าพระเจ้าคงบันดาลให้เกิดสิ่งนี้ ทันใดนั้นนกก็ร่วงตกลงมาบนพื้นหน้าโบสถ์ เธอจึงเตือนให้เขาระวังตัว เพราะบรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไป สักพักดวงตาของรูปปั้นพระแม่มารีก็แตกออก จังหวะเดียวกับที่ประตูเปิดขึ้นมา พร้อมกับลุงที่เดินเข้าไปหาทั้งคู่ แล้วเตือนว่าศัตรูอยู่ข้างหลัง พอมันปรากฏตัว พวกเขาก็กระโดดหนีทันที ส่วนลุงหัวเราะและพูดว่าโผล่ออกมาแล้วสินะ มันเลยโจมตีลุง ลุงจึงสั่งให้พวกเขาไปร่วมพิธีลงนามซะ เขาเลยถามว่าทำไม ลุงตอบว่าแท้จริงแล้ว ลุงเป็นคนคุ้มกันให้ทั้งคู่ต่างหาก เขาจึงรู้ว่าคนที่พาพวกเขามารักษาที่นี่ก็คือลุง ลุงตอบว่าใช่ เพราะพวกลุงต้องการสัญญาณบางอย่าง เพื่อแสดงให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันได้ของมนุษย์และปีศาจ นั่นคือการมีลูกหลานจากสายเลือดของสองเผ่าพันธุ์ ซึ่งมันสำเร็จแล้ว หลังจากผ่านมาเป็นพันปี เนื่องจากนักวิทยาศาสตร์ของแต่ละโลก ค้นพบ ดี เอ็น เอ ที่เหมาะจะให้กำเนิดพันธุ์ผสม จึงเลือกเขาให้มาเจอเธอ และเด็กที่เกิดขึ้นมาจะกลายเป็นผู้นำของโลกใบใหม่ ซึ่งก็คือลูกของทั้งคู่นั่นเอง เมื่อกลุ่มก่อการร้ายรู้ จึงพยายามจะฆ่าพวกเขา และตอนนี้ Last Boss ก็มาอยู่ตรงหน้าแล้ว การต่อสู้จึงบังเกิดขึ้น โดยปีศาจเงาเป็นฝ่ายเริ่มก่อน จนลุงเสียท่า ถูกดูดลงไปในเงาของมัน และโดนโจมตีอย่างต่อเนื่อง ทากิจึงปีนขึ้นมาช่วย เลยถูกมันเล่นงานเช่นเดียวกัน แต่เขาก็ยิงปืนใส่มันจนแขนขาด แล้วโดนดูดลงไป นั่นทำให้ลุงหาโอกาสกลับมาเล่นงานมันได้ จนมันต้องทิ้งขาเพื่อเอาตัวรอด จากนั้นก็ยืดแขนมาจับลุงเหวี่ยงใส่ผนัง ส่วนลุงหาจังหวะเข้าประชิดแล้วย่างมันด้วยสายฟ้า พวกเขาตอบโต้กันอย่างดุเดือดจนเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงในท้ายที่สุด พอผ่านมาได้ลุงก็มีสภาพสะบักสะบอมแล้วหันไปเห็นแขนของปีศาจเงากำลังงอกร่างใหม่ขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ดูเหมือนมีบางอย่างผิดปกติลุงจึงคิดว่ามันรีบคืนสภาพเร็วเกินไปจนเกิดผลข้างเคียงและห้ามไม่ให้ทากิยิงเดี๋ยวมันจะงอกร่างเพิ่มขึ้นมาอีกทันใดนั้นมันก็หันไปอีกทางซึ่งมีมากิเอะนั่งอยู่ด้านบนและงอกเล็บออกมามันจึงโจมตีใส่เธอแต่เธอกลับไม่เป็นอะไรเลยลุงเลยพูดว่านี่คงเป็นผลจากการกลายพันธุ์และแล้วมันก็โดนเธอฟันร่างจนสลายกลายเป็นผุยผงแล้วร่วงลงมาเป็นประกายระยิบระยับทำให้ลุงหัวเราะพลางบอกว่านี่คือหลักฐานของพลังที่เธอได้จากการตั้งท้องทำให้ทั้งคู่รู้สึกทึ่งไปพร้อมกันหลังจากนั้นลุงก็เล่าว่าการตั้งครรภ์ของเลือดผสมจะเกิดขึ้นได้จะต้องเกิดจากความรักทั้งสองฝ่ายซึ่งนี่เป็นข้อสรุปของนักวิทยาศาสตร์ลุงเลยจัดฉากให้ทั้งคู่ผ่านความเป็นความตายมาด้วยกันแล้วขออภัยพวกเขาทำให้ทากิไม่พอใจลุงเลยพูดต่อว่าต่อให้เป็นอย่างนั้นก็ไม่มีใครบังคับให้ทั้งสองรักกันได้หรอกเขาจึงพูดว่าอยากตีหัวลุงแล้วเดินยิ้มออกมาเธอจึงถามว่าเขาเชื่อในตัวปีศาจอย่างเธอไหมเขาตอบว่าน้ำตาของเธอคือของจริงลุงเลยชวนทั้งคู่ไปร่วมพิธีลงนามแล้วใช้พลังลั่นระฆังวิวาห์ให้พวกเขาจากนั้นทั้งสองก็เดินออกไปด้วยกันส่วนเขาคิดในใจว่าจริง อย่างที่เจ้าของโรงแรมว่าไว้เพราะตอนนี้เขาเจอคนสำคัญที่อยากจะปกป้องแล้ว
Finally dawned on the longest night of my life. Morning so beautiful
ต่อมา เขาก็ได้กลับมาทำ
is growing,
หน้าที่ต่อเพื่อรอวันที่ลูกของเขา
giving her a power that's By
จะได้ออกมาลืมตาดูโลกจบแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ไว้เจอกันเรื่องต่อไปนะครับสวัสดีครับ